สวัสดีค่ะ วันนี้เจก็พามาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ อันนี้มันจะอยู่ข้างถนนเลยเห็นไหม นี่นะคะ อันนี้คือไม่มีเจ้าของ จะอยู่ข้างถนนเลย เจก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เพราะรู้ว่ามันมีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราต้องเก็บแล้วก็เอาไปล้างก่อน เพราะว่า มันจะเปื้อน นี่ เห็นไหมเยอะมากเลย ก็ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ โอ๊ย มันมีหนามด้วยนะเนี่ย เห็นไหม ก็เลือกเฉพาะสีดำ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ เจพอดีมาเที่ยวบ้านเพื่อน นี่นะคะ เราก็จะเลือกเฉพาะสีดำนะ ถ้าสีแดงคือยังไม่สุกนะคะ อันนี้แดงแดงดำดำ เห็นไหม มันยังไม่สุกเยอะนะเนี่ย คนที่นี่จะไม่ค่อยปลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ เพราะว่ามันมีหนาม แล้วมันก็เป็น ผลไม้ที่แบบฆ่าไม่ตายนะคะ มันก็เลยชอบขึ้นตามข้างทาง คนจะไม่นิยมปลูกกันในบ้านนะคะ เห็นไหมดูสิ เยอะมากเลยนะคะ แล้วมันก็ยังไม่สุกอีกเยอะมากเลย อันนี้ไม่กล้าชิมเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ข้างถนนนะคะ มันน่าจะฝุ่นเยอะ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเจมาใหม่เพราะว่าดูสิมันแดงๆเต็มเลยนะ มันยังไม่สุก โอ้ย ดูนะคะลำต้นมันจะมีหนาม เห็นไหม นี่ เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ นี่ไม่สุกก็อีกเยอะเลย นี่คือต้นของมันนะคะดูเดี๋ยวจะให้ดู คือเยอะมากแล้วมันก็ ยาวไปถึงขอบรั้วเลยนะคะนี่คือข้างทางนะคะ มันเป็นผลไม้ที่ขึ้นข้างทาง นี่ คนแถวนี้เขาก็จะไม่ค่อยเก็บกัน แต่บางทีเจชอบเก็บเอาไปโรยใส่พวกกับ ไอติมนะคะซื้อไอติมมาแล้วก็ เอามาโรยหน้าไอติม โหดูสิ นี่คือมันยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวพอมันสุกแล้วจะแบบ จะสีดำไปหมดเลยก็คือน่ากินมาก เนี่ยค่ะเจก็ได้เท่านี้ละ เห็นไหมสีดำๆนี่ มันเยอะจนแบบ จะเก็บอันไหนก่อนดี บางคนเขาจะเก็บแบบดำๆแดงๆนะคะ มันก็จะแบบอมเปรี้ยว เปรี้ยวๆหวานๆ เยอะมากเลยนะคะ ดูเห็นไหมมันจะเป็นแดงๆ ดำๆนะคะ นี่คือแบล็คเบอร์รี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่เจเก็บได้ ฝากกดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณ